ครับและตอนนี้เราก็มาถึงสนามช้าง International Circuit ครับที่บุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปเยี่ยมเยียนกับอาจารย์เอกันหน่อยวันนี้แกมีแข่ง นัดสำคัญไปเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ ได้ข่าวว่างานรัดตัวเลยในช่วงนี้
พี่เต้เจอผมเมื่อ EP ตอนนู้นอ่ะ EP แบบนานมากแล้วอ่ะ EP ที่มา
ตั้งแต่ไอ้รุ่น KR เนี่ยซื้อมาแล้วก็หายไปเลยอ่ะ
ก็นี่ครับวันนี้ก็มากันที่สนามช้างนะครับเราก็ มาแข่งในรายการ ORBI Season 5 สนามสุดท้ายของปีนี้
ครับ
ของปี 2023
อาจารย์ วันนี้อาจารย์ได้ข่าวว่าอาจารย์ เตรียมทีมมาแบบฟูลทีมเลยป่ะ
สนามนี้ผมว่าพร้อมที่สุดเท่าที่เคยเตรียมมาเลยเพราะว่า
ถึงก็โทรเรียกผมให้มาดูให้
ผมพร้อมที่สุดพี่
ไม่มาไม่ได้
สนามนี้ผมพร้อมที่สุดนักแข่งอินเดียเร็วมาก
อ่า ครับ
น้องแตงก็ลุ้นแชมป์แล้วก็ลงไปถึงแล้วก็ Superbike เราก็ลุ้นในรุ่น ST1 มาลุ้นว่า เนี่ยทีมเราที่เดี๋ยวจะแข่งนะเนี่ยอีกสักพักนึงเนี่ย
อ่า
ฝนฟ้าก็เริ่มจะมาก็เดี๋ยววางแผนกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูไหมพาไปดูก่อนไหมพาไปดูทีมกันไหม
อ่า วันนี้ อ่ะไป ไหนๆแล้วก็มาต้องไป โอ้กี่คันเนี่ย หนึ่งโอ้โห6 คัน
6 คันเจ็บไปหนึ่ง
เอาเหรอโอ
แต่ไม่ได้เจ็บเพราะรถนี่นะพอดีน้องเขาล้มในช่วงของบูคู
้ ครับ
เป็นโครงการของยามาฮ่าเขา
อ๋อ
แล้วก็ล้มโค้งสุดท้ายก็เลยนิ้วเจ็บเสียดายครับ
โอ้ยเสียดายเสียดายเสียดายเลย
เสียดายนะเพราะว่าซ้อมมาช่วงซ้อมเช้าเข้ามาที่หนึ่งด้วย
ได้ข่าวว่าซุ่มซ้อมมาอย่างแบบโอ้โห
คือด้วยความที่มันเป็นรถแข่งแบบนี้เนาะมันก็จะต้องแบบ
อ่า แล้วเป็นรายการที่ใหญ่เลยนะ
คือมันเป็นรายการด้วยความที่ความยากของรายการนี้ก็คือมันเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อ่า
คือ1 ปีเนี่ยมันจะมีแค่4 race 5 race มี5 race ดังนั้นเราก็ต้องโอกาสที่เราจะแบบทำผลงานเนี่ยมันน้อยมากดังนั้นเราก็ต้องแบบทำให้ดีที่สุดครับ
ห้าเลสนะ ไปไงวันนี้วางเป้าไว้ยังไงอาจารย์ตรงนี้ดีกว่า
เป้าหมายสนามนี้มีอย่างเดียวคือต้องที่หนึ่ง
อ่า เป็นที่สองรองใครไม่ได้ด้วย
เราเป็นรองมา 2-3 สนามแล้ว เราไม่อยากเป็นรองแล้วสนามนี้ต้องมาให้ได้
วันนี้ที่หนึ่ง ต้องมาให้ได้
ต้องเชียร์ต้องมาให้ได้
เดี๋ยวไปแข่งช่วงบ่ายใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับช่วง เราจะเริ่มแข่งรุ่นแรก SS1 400 SS1 เนี่ยในช่วงเที่ยงตรงครับ
เดี๋ยวแล้วผมจะพาเพื่อนไปติดตามชมกันอีกทีหนึ่ง ไป
ในรุ่น 400 เนี่ยผลิตภัณฑ์ของ Moritech เนี่ย มีในรถเยอะมาก
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่มีแค่ KR พี่นะ
อ้าวเหรอเอ้ยมาเดี๋ยวผม
มาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง
พาเพื่อนไปชมกันครับเพื่อนๆ ของ Moritech
คือแต่ก่อนเนี่ยเราไม่รู้จริงๆว่า Moritech มีผลิตภัณฑ์พวกนี้ที่สามารถเอามาใช้ในสนามแข่งได้
ครับพี่
นี่ไม่ว่าจะเป็นการ์ดแฮนด์การ์ดแข้ง นี่ดูใช้แบบสะบักสะบอมมากด้วย
โคตรเยินเลยขอบอก
พี่โต้งเล่นแต่ยับเลย
โอ้โห
แม้กระทั่งแบบเล็กๆน้อยๆพวกปรับสายคลัตช์นะครับพวกเกียร์โยง
อุปกรณ์ตกแต่ง
เนี่ยเกียร์โยงของ
accessory ต่างๆ
เกียร์โยงของ Moritech เนี่ยก็ใช้งานได้จริงๆในสนามแข่งนะครับในรุ่นของ Ninja 400 นะครับ การแข้งเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยหลายๆทีมเนี่ยขอเรา คุณเอมีอะไร Moritech ชิ้นนี้ไหมครับเราก็แบบรู้สึกดีใจนะ
แหมอาจารย์เล่ก็เล่นอวยซะขนาดนี้โอ้โห
เดี๋ยวไปแอบดูทีมอื่นเลยใช้จริงๆไปเดี๋ยวไปแอบตากล้องอย่าลืมไป
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
insert ทีมอื่นนะเขาใช้จริงๆ
โอ้โหคันไหนแต่งสุดพี่วันนี้เอามาดูเรื่องของรถ
ถามว่าเต็มสุดเนี่ยเราเต็มที่สุดในกติกาเท่าที่มี
อ้าว
เพราะว่าในรุ่นในรายการอย่างเงี้ยก็จะมีกติกาเยอะมากนะครับ แต่ถามว่าพวกอะไรแต่ง คืออย่างพวกเนี้ยก็จะเป็นรุ่น SS1 SS1 เนี่ยจะเปลี่ยนปั๊มเบรกได้เปลี่ยนจานเบรกได้เปลี่ยนปั๊มบนได้ เปลี่ยนล้อได้น้ำหนักไม่ชั่ง แต่ถ้าเป็นพวก
อ๋อ
SP เนี่ยต้องชั่งน้ำหนักแล้วก็ต่อน้ำหนักให้
อันนั้นกรรมการได้ออก
ทางค่ายอื่นด้วย กติกาขนาดนี้
โอ้โห
กติกาต้องมานั่งอ่านทีละข้อทีละข้อส่วน Superbike นี่ก็จะเป็นในส่วนของ
ไป
ST ST คือ Super Stock นะครับช่างก็เตรียมความพร้อมอยู่
แหม
ในรุ่นนี้ก็มีโอกาสลุ้นสูงครับนี่สติ๊กเกอร์ใหญ่มาก
นั่นน่ะ
โมริเทค
อาจารย์เอเหลาอาจารย์เอเหลาขนาดนี้ผมชักอยากจะดูวะเนี่ย
อย่างโอยอ่ะ นี่
แม่
ก็ต้องรอดูพี่เพราะว่าผลงาน qualify วันนี้เนี่ยเราสตาร์ท grid หนึ่งด้วย
แล้ววันนี้อากาศเปิดด้วยนะ ได้ใส่เต็มที่แน่
เปิดหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูนะ
จะปิดแล้วจะปิดแล้ว
ใกล้จะปิดแล้วรีบเหรอรีบขอให้มันเที่ยงเร็วๆเถอะ
ก็เดี๋ยวอีกสักพักพี่นะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่
เราจะได้ชมแล้วเพื่อนๆ
grid start กันครับ
แล้วก็มาครับก่อนถึงโค้ง 12 คุณผู้ชม มายังไงเอาชาทักขึ้นมาครับวัชรินจะไปลายเดิมไหมชาทักแซงโค้ง 12 แล้วก็ออกจากโค้ง 12 มาบทสรุปเป็นโอ้ชาทักชาววันจบ winner podium บิ๊กโบ
อ้าวอาจารย์เอ
ครับผมนั่นเนาะ
เนี่ยเปลี่ยนเสื้อนี่หมายความว่าไงเนี่ยเบอร์หนึ่งขึ้นหลังเนี่ย
นี่ผมเตรียมให้พี่แล้วเตรียมให้พี่แกะพี่ต้องลองแกะดู
เอ้ยหมายความว่าไงวะเนี่ยอ้าว
เราคว้าแชมป์พี่
เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเนี่ย
รุ่น 400 SS2 ที่ผมบอกไงว่าน้องแตงเนี่ย ที่เรา
ปลุกปั้น
ปลูกปั้นดันมันเข็นมันและวันนี้มันก็ทำได้จริงๆ
อ้าวทีมงานฝากหน่อย
อ่ะ แล้วก็ได้จริงๆนี่หันหลัง
นี่นี่นี่ ดู เสื้อแชมป์
เสื้อแชมป์ดูเสื้อแชมป์ ในหนึ่งปีเนี่ย
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
มัน ในหนึ่งปีเนี่ยมันจะมีแค่คนเดียวพี่ กว่ามันจะ
จะ
ฟันฝ่าอุปสรรค มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ล้มไม่เลยไม่หลุดไม่พัง
คือ คือต้องผ่านอะไรมาเยอะ
น้องผ่านมาเยอะ และน้องเองก็เป็นนักแข่งในการดูแลของสิงห์ด้วยเขาเป็นเด็กในส่วนของสมาธิสั้น
อ๋อเป็นเด็กปั้นด้วย
เป็นเด็กสมาธิสั้นพี่
เหรอ โอ้โห
ก็ได้ทุนจากสิงห์ด้วยสิงห์เขาก็ส่งเสริมให้มาแข่งกีฬามอเตอร์สปอร์ตด้วย
โอ้โห
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ทีมเราในปีนี้ภูมิใจ
อีกหนึ่งความสำเร็จของ ทีมอาจารย์เอเลยก็ว่าได้เลย
ใช่ครับเป็นความภูมิใจของน้องของครอบครัวแล้วก็เป็นผลงานของทีมที่ยอดเยี่ยมครับ
ครับ ครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์เอด้วย
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากมากพี่ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณที่
ครับผม ครับ
Moritech อยู่เคียงข้างเรานะครับทั้งแม่เล็กทั้งพี่เต้ทั้งน้องเนนะครับ
ครับผม
ที่อยู่ตรงนี้กับเรา
ยินดียินดียินดีเสมอเลยครับอาจารย์เอ
แล้ว
ก็ยังไงขอขายของอีกนิดนึง ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ย ติดตาม แบรนด์ Moritech แบรนด์ลอตเต้แล้วก็แบรนด์ CP ในเครือของเราครับ ฝากติดตามทั้งช่องทาง Facebook หรือไม่ก็ทางเว็บไซต์ของเรา และกิจกรรมต่างๆรวมไปถึง
ครับ
ทีมแข่งที่เราร่วมสนับสนุน
ใช่
แล้วก็ติดตามอาจารย์เอของเรา
ครับก็ฝากติดตามผมในทุกๆปีนะครับไม่ว่าจะอยู่ใน position ไหนก็ตามจะอยู่ในนักแข่งชิงแชมป์เอเชียหรือว่าจะเป็นผู้จัดการทีมหรือว่าจะเป็นผู้จัด
แต่ได้ข่าวว่าคุณเนี่ยพักหลังเนี่ยไม่ค่อยว่างเลยเดินทางตลอดอ่ะ
นะครับ เดี๋ยวรถ KR มาเจอกันหน่อย
ผมรอมานานไม่เคยได้เจอสักทีเนี่ย
อ่ะ KR ผมรับประกันเร็วๆนี้ KR เนี่ยเจอกันแน่กับตันเป็ดเนี่ย ผมขี่เองด้วย
โอเค การันตีขนาดนี้ แต่คุณต้องกระโดดนอนนะ
โอ้ยผมไปซ้อมก่อนได้ไหมอ่ะ ผมไปซ้อมอ่ะ
<laughs>
นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าผมไปโดดนอนนี่นะน้องๆที่เชียร์ผมอยู่ที่หากากเลยแล้วกันนะ
<laughs> โอเคเพื่อนๆยังไงก็ฝากติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับพวกเรา
โอเค
Nexter Moritech AVRP Racing ครับ
แล้วพบกันครับเพื่อนๆ